วันนี้ครับพีชอีทแหลกจะพามาแหวกร้านข้าวบึ้มล้นจานที่มีแค่ สอง เมนูเท่านั้นครับแต่คนแน่นๆทุกวันเลยครับร้านเสียวหลังครับปากคลองตลาดฮะร้านนี้ครับเปิดมามากกว่า สี่สิบเก้า ปีนะฮะซ่อนตัวอยู่ในซอยแคบๆครับระหว่างตึกที่มาของชื่อเสียวหลังนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยลูกค้าเขาชอบนั่งกินในซอยแคบๆเนี่ยแล้วมีมอเตอร์ไซค์เนี่ยวิ่งผ่านมาครับทำให้รู้สึกว่าเสียวหลังมากๆครับ เมนูเด็ดของที่นี่นะครับข้าวกะเพราไก่และข้าวไก่กระเทียมครับผมข้าวกะเพราไก่นะครับใช้เนื้อไก่ล้วนๆครับจากส่วนสะโพกครับหั่นชิ้นใหญ่ครับผัดเข้ากับเครื่องกะเพรารสจัดจ้านครับผมข้าวไก่กระเทียมพริกไทยครับเนื้อไก่ก็ชิ้นใหญ่ไม่แพ้กันผัดกับกระเทียมพริกไทยรสชาตินี่เข้มข้นครับจุดเด่นของร้านนะครับคือปริมาณข้าวกับข้าวที่ให้เยอะมากจนล้นจานนะครับในราคาย่อมเยาวเพียงแค่ห้าสิบบาทครับใครที่ชอบข้าวจานใหญ่ล้นจานนะครับรสชาติจัดจ้านนี่ต้องมาลองเลยครับร้านเสียวหลังครับที่ปากคลองตลาดใกล้ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนะครับทางออกห้าครับเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหกโมงครึ่งจนถึงห้าโมงเย็นครับหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับคราวหน้านะผมจะพาไปร้านอร่อยๆอีกนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับ